สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์อีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนะครับ LED TV Shop นะครับ และทีวีนะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้คือรุ่น เอ็กซ์ เก้าห้า เจ นะครับ มาดูกันว่าตัว เอ็กซ์ เก้าห้า เจ นะครับ ต่างกับตัว เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ อย่างไรนะครับ แล้วก็ควรซื้อรุ่นไหนดี และในส่วนของตัว เอ็กซ์ เก้าห้า เจ นะครับ Bravia เอ็กซ์ อาร์ SONY นะครับ ได้รับรางวัลนะครับ Best of the Best นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้รับรางวัลของ ซี อี เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นรุ่นที่จะนำมาเทียบกันก็คือตัว เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ นะครับ ซึ่งเป็นจอ Full Ray แอล อี ดี เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว Bravia เอ็กซ์ อาร์ เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ นะครับ ก็ได้ตัว เอ็กซ์ อาร์ Triluminos Pro นะครับ ข้อแตกต่างคือได้ตัว เอ็กซ์ อาร์ Contrast Booster นะครับ ตัวนี้ boost ได้ ห้า เท่านะครับ ตัว เก้าห้า เจ boost ได้ถึงได้ถึง สิบ เท่านะครับ จอนะครับ เป็นจอ Full Ray แอล อี ดี นะครับ บางหลอด แอล อี ดี นะครับ เต็มแผงหน้าหลังหน้าจอเลยนะครับ แบ่งโซนนะครับ ทำตัว Local Dimming ได้นะครับ แบ่งโซนดำโซนสว่างได้ ถือว่าเป็นจัดอยู่ใน gen top top ของ แอล อี ดี เลยนะครับ แน่นอนนะครับ ทีวี SONY ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ได้ชิปประมวลผลเป็นตัว เอ็กซ์ อาร์ Cognitive Processor นะครับ จำง่ายๆนะครับ ในส่วนของตัว เอ็กซ์ อาร์ Cognitive Processor ประกอบด้วย สาม C นะครับ อันดับแรกก็คือ Color นะครับ คือสี สีจะขับผ่านตัวชิปประมวลผลตัว เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เรียกว่าตัว เอ็กซ์ อาร์ Triluminos Pro นะครับ ทำให้สีสันสวยสดนะครับ Boost Up ยกระดับเป็น สาม มิติเลยนะครับ และถัดมา เอ็กซ์ อาร์ Contrast นะครับ หรือว่าการทำ Contrast นะครับ C ที่ สอง ก็คือตัว Contrast นะครับ Contrast ก็สามารถ Boost Up ได้ถึง ห้า เท่าเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นจอ Full Ray แอล อี ดี นะครับ ถ้าในตัว เอ็กซ์ เก้าห้า เจ จะ Boost ได้ถึง สิบ เท่าเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ กับตัว เอ็กซ์ เก้าห้า เจ ถัดมา C ที่ สาม เป็นตัว Clarity นะครับ ก็คือ Motion ภาพนะครับ ได้ตัว เอ็กซ์ อาร์ Motion นะครับ ก็คือจะช่วยนะครับ ซ้อนเฟรมภาพนะครับ ไม่ให้เกิดเงาตามตัวนะครับ ไม่ให้เกิดสัญญาณรบกวนนะครับ รองรับ สี่ เค ได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ ช่อง สาม แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่อง สี่ เลยนะครับ รุ่นนี้รองรับนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ได้ตัว สาม ดี Surround Upscaling นะครับ ก็คือนะครับ แม้ว่าต้นทางจะเป็นอย่างไรตัวทีวีสามารถอัปเดตนะครับ อัปเกรดนะครับ ให้เป็นตัวระบบเสียงตัวรอบทิศทางได้ ตัว Dolby Atmos ได้นะครับ ถัดมามาคุยกันเรื่องระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวนี้ได้เป็นตัว Google ที วี นะครับ สามารถ control เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นตัว Smart Home ได้นะครับ ไม่ว่าเป็นตัวพัดลมนะครับ ไฟนะครับ robot ถัดมานะครับมาคุยกันเรื่องการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ รุ่นนี้มี Hand Free Remote นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านหน้าจอทีวีได้เลยนะครับ แชร์คอนเทนต์ผ่านตัว Chromecast ได้นะครับ Hand Free Remote นะครับ เพียงเรียกตัวทีวีนะครับ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงโดยนะครับ ไม่ต้องเดินไปหยิบนะครับ ตัวรีโมทได้เลยนะครับ รุ่นตัว เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ ขึ้นไปนะครับ รองรับแล้วนะครับ ถัดมามาคุยกันเรื่องตัว สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Frame Rate กันบ้างนะครับ ซึ่งนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับเกม พี เอส ไฟว์ นะครับของ SONY เองนะครับ ก็นะครับปล่อยสัญญาณเป็นตัว สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Frame Rate แล้วนะครับ ตัวนะครับทีวีต้องรองรับเหมือนกันนะครับ ซึ่งต่อได้ทั้งช่อง สาม แล้วก็ช่อง สี่ เลยนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยนะครับซ้อนเฟรมภาพนะครับให้ลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของตัว เอ็กซ์ เก้าห้า เจ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็รองรับได้เหมือนกันทั้งช่อง สาม และช่อง สี่ เลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับเทคโนโลยีใหม่นะครับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ถัดมาเรามาคุยกันเรื่องเสียงของทีวีกันบ้างนะครับ เสียงของทีวีรุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ เอ็กซ์ เก้าห้า เจ นะครับ จะได้ลำโพงตัว tweeter ด้านบนนะครับ ช่วยให้เสียงกลางแหลมนะครับ ออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เสียงพูดเสียงนักร้องนะครับ ออกมาช่วยเสริมอรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ ให้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหลังจอทีวีนะครับ จะมีตัว tweeter ซ้ายขวานะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ เมื่อปรับนะครับ การตั้งค่าเสียงไปที่ภาพยนตร์นะครับ เวลาเราดูหนังนะครับ ให้ความรู้สึกนะครับว่าเสียงนะครับไม่ได้มาจากลำโพงนะครับ เสียงเสมือนนะครับ ออกจากจอทีวีโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ระบบตัว Google ที วี นะครับ พัฒนามาจากตัวระบบ Android ที วี นะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Android สิบ ตัว Premium นะครับ ส่วนการแชร์คอนเทนต์นะครับ รองรับ Apple AirPlay Gen ทู นะครับ รองรับ Apple HomeKit นะครับ การ control นะครับ control ผ่านตัว SONY Sync ได้นะครับ เพียงต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถใช้รีโมท ที วี SONY Control นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับการจัดวางนะครับของตัวทีวี SONY นะครับ ก็จะดูเรียบหรูนะครับ เป็นตัว บาเวียนะครับ แล้วก็มีตัว Ambient Optimization นะครับ ก็คือนะครับจะช่วยปรับนะครับ ปรับเรื่องแสงนะครับ
การปรับภาพของทีวีโซนี่นะครับ
ให้นะครับเหมาะสมนะครับกับ
จะมีโหมด
ห้องเราพิเศษให้นะครับ ก็คือตัว Netflix Calibrate Mode นะครับ จะปรับภาพนะครับให้ตรงตามสตูดิโอผู้สร้างนะครับ แล้วก็ภาพนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวภาพที่เป็นตัว Dolby Vision นะครับ ปรับได้ทั้งโทนดำและโทนสว่างนะครับ สามารถเลือกปรับได้เลยใน สอง รุ่นนี้นะครับ ระบบเสียงนะครับเป็นตัว Dolby Atmos ก็สามารถเลือกปรับได้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้รองรับนะครับ Dolby Atmos ออกจากลำโพงทีวีเลยนะครับ สัญญาณ Bluetooth นะครับ สามารถปล่อย Bluetooth นะครับหา หูฟังนะครับที่เป็นเสียง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ เผื่อลูกค้านะครับอยากดูหนังตอนกลางคืนนะครับ ไม่อยากให้เสียงทีวีดังมากนะครับ ก็นะครับ ใช้ตัว หูฟังที่รองรับระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะครับ เมื่อกี้ก็เราคุยกันเรื่องตัว เอ็ก อาร์ Contrast Booster ของตัว เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ ไปนะครับ ซึ่งบูตได้ ห้า เท่านะครับ ถ้าตัว เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เจ นะครับ จะรองรับตัว เอ็ก อาร์ Contrast Booster ได้ สิบ เท่านะครับ การ control ความดำความสว่างครับ ก็จะดีกว่าตัว นะครับ ตัว เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ นะครับ ขาตั้งนะครับ ปรับได้ สาม ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับให้แคบนะครับ ปรับยกตัวลอยขึ้นนะครับ หรือว่าจะปรับให้เรียบชิดติดเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะครับ ปรับได้ สาม รูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ขอบบางนะครับของตัว เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เจ นะครับ ก็จะดูเรียบหรูนะครับ ก็จะเก็บซ่อนสายไฟไม่ให้เกะกะสายตานะครับ ซ่อนได้สูงมากๆครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ออกแบบนะครับอย่างสวยงามเพื่อประสบการณ์การรับชมนะครับ ตัว เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เจ จะได้ขอบนะครับที่บางเรียวนะครับ ส่วนตัว เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ ขอบจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็นะครับ ถือว่าครับ ดีไซน์นะครับก็ออกคนละสไตล์คนละรูปแบบนะครับ ครับผมและทั้งหมดนะครับก็จะเป็นนะครับการเปรียบเทียบระหว่างตัว เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เจ กับตัว เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ ของ LED TV SONY นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง LED TV Shop ของเราด้วยนะครับ